นี่ไงเดี๋ยวถือกุญแจมาใส่ใหม่ละ
เออซื้อกุญแจมาใส่ ก็สะดวกคือกัน ได้ล็อกทั้งสองเลยเนาะ
อืมไป
เอาเออล่าอย่าลืมเอากุญแจมาปั่นหอหนึ่ง
นี่เหรอ
ค่ะเลย
หิวเขาหิวเขา
กินขนมเลยเขาบอกท่านแล้วเพราะว่ามาอ่านั่น
เขายังไม่ได้กินข้าวเลย
ทุกคนทำมาท่ามามาลุ้นกันว่า ในการเรียนเมื่อนี้เขาจะเรียนอย่างแน่แล้วก็จะเป็นแนวใด น้องเวงที่ขอตัวลาไปก่อนจังใดก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเอ้ยโพแล้วกัน หลายๆคนในคลิปต่อไปเด้อแล้วเต้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย แต่ตอนนี้รู้สึกปวดท้องมากเลยค่ะเดี๋ยวมาขอขอของเอสกีตาก่อน ไปบอไปบอ
เหมือนมาก
มืดแหง นั่นละบอ ไป ไปซื้อกีตาร์ได้หรอวะ บ่ไปบ่
ฮะ
ป้าดสิพากันเก่งเนี่ยปีหนึ่งได้นี่
กินข้าวแล้วมั้ง
ไม่ได้ยังกิน
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
ที่มันผัดกะเพรา พวกเรากินกินหอมฝุ่งอยู่
เนาะเปิดประตูมากินแบบอาหารเลย
อ่ะ
หิวข้าวเลยของเรายังไม่ได้กินข้าวยัง
ว่าอยู่
เขาเหียดก็หมูไปซิปหมูว่า
แล้วมือ มือแรกไปเจี๊ยบ
เขาเริ่มเอามาระบอกไอ้ปู
เอาแล้ว
โอเค
มือแรกมาเรียนสิบโมง
มือแรกไอ้นี่นะ
หน้าอาจิกายางของ
โมโห
โอเคครับ
ไม่ใช่บอลถึงสุดา
โอ้อยู่บอกไกลๆ อยู่พุ่นเอาใส่ธงใส่ยังไปก่อนก็ได้
เอาสุกิตาคือบ่ไป
จริงจัง
โอ้ปีสอง เขาก็ไปช่วยแถวสอง
เข้ามาสาเด้
ขนาดมือแรกไปโรงเรียนสาย
เข้ามาสาเด้
เด็กดีมาก
โอ้ยอย่าง
เด็กใหม่
เด็กใหม่ ใช้คำว่าเด็กใหม่
เอ้ากล่องคือเปิดบ่ได้
เปิดได้อยู่ค่อยๆเปิดขึ้น
ไปมือหมูแดดซิปหมู ตายตาย
เมื่อแรงมาเลาะลิ้นแถวนี้เนาะแบบมาหาอย่างลิ้น
สวัสดีค่ะหนูมาโรงเรียนสาย เอาเปิดได้เลยเปิดบ่ได้
ช่วยค่ะคุณครู
โอ้ขนาดมือแดกด้วยนี่
นี่การแต่งตัวของเรา นักศึกษาไทย นักศึกษาลาวมาเรียนนักศึกษา
ผมกับบ่แหงโอ้
เฮ็ดได้วะเฮาเฮาสิไปบ่วะ
ต้องไปเนาะ
ไปก็ลองไปเถอะนะขออนุญาตเขาเอา ก็บอกว่ามามานี่มานี่สวยก็ว่าอ้าวตุ๊กตา
โอ้โหอยู่ตึกใดซ้ำ
เออแล้วโทรหาพระอาจารย์มา
โอ้ยอย่าสิเว้านี่ย่างไปโหลดขนาดมนุษย์นี่
คณะมนุษย์โตเขาขึ้นไปหน้าแรกนี่แหละทางลมน้ำกัน
โอ้นี่หน่อยนึง
ลมไม่น้อย
<laughs> หาสิซื้ออันใหญ่ๆนะ
ลมมาหน่อยแหง
มันต้องไปกินเขาเลย ไปโรงเรียนมื้อเดะ
ไปแล้วท้องห้องโจกโจกในห้องอะไรเป็นจังได
สิบโมง
ขนมยังกับบริกินไป
นี่แหละกินขนมแล้วก็ย่างมาเลย
รถอีหยังอะนะรถเพิ่นมาส่งเหียนบ่อ้ายเพิ่นกลางลมเพิ่นก็ได้เนาะเบิ่งให้ดู
<laughs> มันน้อย
อันสิตังจังซี่เด้เออ
ถ้าต้องไปซื้ออันใหญ่ๆอืม <laughs> ตลกตัวเองเนาะ ไปโรงเรียนมื้อใด
อ้าพี่พลอยชมพู เห็นพี่พลอยชมพูไหมคะ เอฟ ซี เลยไปมื้อแรกก็สายแม่นบ่
ข้อยยังอยู่คนเดียวข้อยก็ยังว่าอยู่นำกัน
อยู่คนเดียวยังจะอยู่ของเดียวก็ขอแอบ
เพิ่นแจ้งตามตารางมาแล้วบ่วันติ
ข้อยบ่ได้อยู่ ข้อยบ่ได้อยู่ห้องเดียวกับเจ้าข้อยอยู่ห้องต่างเลาแจ้งมาแล้ว
อยู่ของอย่าง
เพราะงั้น
เดี๋ยวสมาสิมาเขาจะมาเขียนใส่บ่า
แม่นเขาบอกว่าเขาเฮ็ดหยังบ่ทันเรียบร้อย
อืม
เพราะว่าข้อยเรียนอินเตอร์ข้อยบ่มีภาษาไทย
บัดนี้แหละเฮาสิอยากนำไปเฮาไปหาห้องนี่แหละเพิ่นแจ้งห้องมาอยู่แต่บัดเฮาสิอยากนำไปเฮาเฮาอยากหานี่แหละ
โรงเรียนมื้อแรกก็สายจ้า
มี เอฟ ซี บอกว่าเพิ่งรู้นะว่ามหาลัยมจรทางวังน้อยรับนิสิตที่แบบว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายอะไรด้วยแม่นค่ะทุกคนรับด้วยค่ะแล้วก็รับนานแล้วอันนี้คนไทยแท้ๆบางคนก็ยังบ่ฮู้นะแต่ว่าน้องเตียงก็หาฮู้ตอนช่วงที่กำลังเริ่มศึกษาเรียนอยู่ประเทศไทยนี่แหละสาวปีหนึ่งหมดเลยนี่อันนี้ไทยโปรแกรมอันนี้ไทยโปรแกรมอันนี้อินเตอร์
International
โอ้ยมาเก่งแท้
ปึกมากปึกกว่าหมู่ไปเรียน
ปึกมาก อันนี้คนไตเบิร์ดต้องตุกคนภาคกลางคนเดียวบอกบ่ค่อยรู้เรื่องเลยบางคำก็ได้
อืมไปโรงเรียนมื้อแรกก็บ่อยากสิเว้าเด้อสายไปไหม
พอดี
อายเขาเด้แต่ว่าเขาคือมาสายแท้เหรอ
โคตรอายหรอ
มันเป็นซ้ายธรรมดาซ้ายซ้าย
โคตรสาย
อาจารย์บอกว่าเก้าโมงครึ่งเรียน
ที่ว่าที่เราขนของขึ้นน่ะอาจารย์
ทะเลไปเป็นซิปแหละ
อาจารย์จะลงไปแล้วบอก
ที่เราขนของขึ้นน่ะอาจารย์ว่าจัดหนักจัดเต็มแต่ว่า
คิดผิดอย่างมากเลย
จัดเต็มแต่ว่ามามาสิบโมง
<laughs>
เขาบ่ได้กิน
เขาไม่ได้กินอีกเด้
อืม มามือแรกกันนะ ก็จะมีแล้วนะเฮาก็เฮา ตึงมาก
เหมือนไม่มีคนเลย บ่เหมือนแหละเหมือนบ่มีอีหลี
จะมีอย่างไรเขาเครียด
ตีนเปียกเบิดบ่ได้ใส่รองเท้า ห่อน
เขาต้องไปสั่นเลย
อ่า
แล้วเดี๋ยวตรงนี้อะไรอยู่ไหน
ฝ่าวแห้ง โอ้ ปอก็ตึงเลยเหรอเออว่าอะไร
โทรศัพท์ใส่เนาะ กระเป๋านะโอ้
กระเป๋าเนี่ยเบิ่งแม่กระเป๋าขาด นี่กระเป๋าขาดเลย
กระเป๋าบ่ขาดกระเป๋าบ่ขาด เฮ้ยฉันต้องอยู่ที่ไหน
น้องปีหนึ่ง
อยู่ไสเลย สวัสดีค่ะ
ห้องยังเหรอ ห้องยังเขียนยังไง ทอทหาร งอโง่ ไปทอทหารเอ่อออ่างงอโง่ ต่อยังไงต่อไป สอเสีย สระยัง สระอุ น้อยยัง ลอลิงทองรุ่น ทองอะไร ทองรุ่นว่ามันลอลิงลอลิงสระอุนอหนูทองรุ่น ศรีสุริน เป็นคนบ้านไหน ทองรุ่นศรีสุรินเป็นคนบ้านไหน หนูหนูฮักคุณสวรรค์เป็นคนบ้านไหน เคยได้ยินไหมหนูฮัก หนูฮักคุณสวรรค์คนบ้านไหน หนูฮักคุณสวรรค์เนี่ยเราเกิดตัวมุกดาหารนี้เราไปเป็นประธานประเทศลาว <laughs> เดี๋ยวดูคล้ายๆนะคือ ถ้าเราก็จะเขาเรียกว่าสงวน สงวนจุดต่างคือจุดต่างกันจะบอก จุดต่างกันจะบอก เออเนี่ยน้องใกล้ๆน้องตุ๊กตา
สวัสดีค่ะอาจารย์ ซ้ำ นี่นะคะทุกคนตอนนี้น้องเตงก็มาเข้าห้องเรียนแล้วนะคะก็คืออาจารย์มาสอนแล้วก็อาจารย์ก็มีเรื่องที่จะอยากมาพูดให้กับในคลิปฟังนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพอันนี้ก็เป็น บรรยากาศชั่วโมงแรกของการเรียนการสอนวิชากฎหมายทั่วไป ของ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับผมซึ่ง กฎหมายก็คือ ระเบียบการปกครองประเทศเป็นวิศวกรสังคม เพื่อที่ เป็นแผนแม่บทว่าประเทศจะเดินไปทางไหนเช่นประเทศต้องการจะให้ประชาชนมีน้ำประปาใช้ น้ำประปาสะอาดเราก็ออกกฎหมายเรื่องน้ำประปา ประเทศต้องการจะมีถนนสวยๆใช้เราก็ออกกฎหมายเรื่องถนนสวยๆให้ประชาชน หรือประเทศ ต้องการจะให้ประชาชนอยู่ดีมีสุข มีค่ารักษาพยาบาลอย่างไร ค่าแรงดูแลประชาชนอย่างไร หรือ ค่า ดูแล ทุกมิติดูแลเด็กแรกเกิดดูแลคนชั้นแรงงานหรือดูแลคนแก่ยังไงเราก็ออกออกไปนะครับผมโดยเฉพาะวันนี้เราเน้นอยู่สองคำซึ่งเป็นคำที่ประเทศที่เจริญที่เขาออกกฎหมายแล้วนำมา ใช้ในในระบบกฎหมายคำว่า คำว่านิติรัฐคืออะไรนินิสิตลองช่วยอาจารย์ภาษาอังกฤษว่าไงพร้อมกันครับนิติรัฐ ว่าภาษาอังกฤษว่า ดังๆนิติรัฐว่า นำมาจากประเทศอะไรครับ แปลว่าประเทศหรือรัฐที่ปกครองด้วยกฎหมายและมีอีกคำหนึ่งคืออะไรครับ นิติธรรมภาษาอังกฤษว่า Rule of law นำมาจากประเทศ อังกฤษกับว่านิติรัฐนิติธรรมจึงเป็นคำหลักที่เราจะต้องรู้ ให้นิสิตไปค้นคว้าความหมายที่งดงามและเข้าใจง่ายเพราะว่าเรียนที่นี่ครั้งเดียวเราก็สามารถนำไปเป็นหนึ่งการเรียนรู้นะได้ได้หนึ่งได้นกสี่ตัวหนึ่งเรียนรู้ สองวิเคราะห์วิจัยคือไปค้นคว้ามาสามสร้างนวัตกรรมใหม่คือสร้างเป็นแผนภาพสวยๆวางระบบกราฟิกตัวหนังสือสวยๆเป็นแผนภาพเนี่ยคือรวมลงในภาพเดียวเป็น mind map แล้วก็นำความรู้นั้นบริการวิการสู่สังคมซึ่งวันนี้ก็ ขอขอบคุณน้องตุ๊กตาที่นำบรรยากาศการเรียนการสอนและความรู้สู่ประชาชนขอให้พ่อแม่พี่น้องทั้งประเทศไทยประเทศลาวประเทศพม่าประเทศจีนประเทศ เวียดนามที่มาเรียนนะครับโดยการกล่าวคำว่า โซสไดสวัสดี สัมบายดีมิงกะลาบาซินเจ้า นีฮาวและสวัสดีภาษา มาเลเซียว่าไงพี่ สวัสดีภาษามาเลเซีย
Selamat datang.
Selamat datang คือสวัสดีให้ครบทุกประเทศครับผมสวัสดีเตฮอนโตสัปดาห์ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับผมสวัสดีครับ
Selamat ใช่ค่ะ
ตลอดเลยนะเพราะว่าเรามียูทูบเบอร์ดังนะ โอเคสวัสดีครับผม
เออขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะ อาจารย์น่ารักมากๆเลยนะคะทุกคน อาจารย์เป็นคนขอนแก่น
คนขอนแก่นแยงเนี่ยใส่บักเขียเมียบ้านนะผม
คนขอนแก่น
วันนี้ยินดีตาตามน้องตุ๊กตามานานนานแล้วเราจะได้เห็นดาราซุปเปอร์สตาร์ลาวไหมเนาะวันนี้เห็นวันแรกดีใจมาก
โอ
เออ้
ยขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ อาจารย์คือแบบสอนดีแล้วก็แบบมีคำตลกประกอบในการสอนด้วยแล้วเวลาที่แบบว่านักเรียนเรียนก็จะทำให้แบบนักเรียนมีความสุขไปด้วยอะค่ะ ใช่ชอบอาจารย์มาก
จ้าจ้าจ้าขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ลองเดินไปทานอาหารพักเที่ยงกันครับผม
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับ งานที่ได้ทำก็ส่งทำ
ตอนนี้นะคะเราก็จะไปหาอหย่างกินข้าวนะคะ ทุกคนเพราะว่า เอ่ออุ้ย
อันนี้มาเรียนเลยแหละบ่มีปุ่มเลยแหละ
เขาจะไปหาอยากกินข้าวนะคะ เพราะว่าเราต้องไปกินที่ศูนย์อาหาร